เห็นไหมจะจริงเหรอ เอามาหนูตักเอานั่นมาตัก
Thank you for having us in your home.
เอามา
สำหรับขอขอบคุณ
ได้ยินครับ
ครับ
ครับครับครับ บอกเป็นอย่างครับ
ไปเอาผ้าเช็ดมือมาสิ
For you for family McCoy.
Well, it's very hot.
เป็นเศษ
So we're ready for the
แม่เอา ช้อนส้อมออก
for the part.
เดี๋ยวแป
แม่เอาช้อนส้อมออก
บัดเดอร์คอยเป
ตอนนี้เรากำลังจะทานข้าวกัน มีครอบครัวแม็กคอยมาทานข้าวด้วย แล้วก็มีเบอร์ลอง
กินให้หมดจ้ะ
มีเอ
So pass on, Ronnie?
ไปค่ะ ฮะ ไป
Pass on. Brother Ronnie?
เอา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 ให้บัดเดอร์ลองเอาเอาพี่เอพี่
เขาจะตุ้งตุ้งพลาดแล้วไง
เขาเป็นลง
อ่าแล้วก็มีแอม
เพิ่มก็บอก เอาทีละหน่อยๆก่อนเดี๋ยวถ้ามันหมดก็เดี๋ยวก็เติมใหม่ได้
มีแอมด้วย แล้วเห็นผมไหมเนี่ย แวว
เอหายไปไหนแล้ว
แวว
เปลี่ยนจานเหรอ
ลองเพิ่มบอกนะ
เปลี่ยนจานเพราะจานนั้นมันเล็ก ล้นแล้วแล้วบอกใส่จาน
มีอาหารไทย
พี่เอบอกพี่เอบอกข้าง
ไทยฟรุต
โอ้ร่วง
หน้าที่ลองทำ
ระวังนะปิดแล้วใช่ไหม มองเท่านั้นนะ
Back to the broken glass.
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคของ sister ของน้องพลอยเอาของน้องพลอย
อันนี้คุณแม่ของอเดอร์แมคคอย อันนี้คุณพ่อของอเดอร์แมคคอย
เผื่อเขากิน
อันนี้
Tell them McCoy.
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวกินค่ะ
ไม่รู้จักเลย
กินหมดไหม
คนนี้ก็ไม่รู้จัก
Elder McCoy number one, Elder McCoy number three.
หมดแล้วเดี๋ยว เติมใหม่ ของพี่เอตักให้พี่เอใหม่ลูก พี่เอน้อยไปตัก
ขอบคุณมากสำหรับ family ของแมคคอยมาที่บ้านเรา วันนี้อาหารไทยๆ
ไทยไทย
ไม่รู้ว่าถูกถูกใจถูกข้าวเปล่าถูก
ต้องเปลี่ยนท่านะ
อร่อยเปล่าไม่ทราบ
อร่อย
ขอบคุณมากสำหรับ
โอ้
family ของ
โนน่ากิน
ช่วยกันปิดจังเลย อ่ะเหยียบมาเลยพ่ออย่ามาพี่เออย่ามาพี่ลอง
เป็น YouTube
หนูไปไว้ทางนู้นไหม
M.
แป๊บ